สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้ มีเรื่องจะพาเล่นนะครับ เดี๋ยว เอ่อ เนื่องจากว่าผมไปเฮ็ดงานโม้ปูนไว้ เอ่อ เป็นงานให้ หจก.สีฟ้าเคหกิจเนาะ อยู่บ้านกวดนี่แหละ ก็มีผู้รับเหมา ก็เฮ็ดงานเสร็จตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษา เอ่อ แล้วก็นัดผมอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งจะเคลียร์เงินให้ จนกระทั่งวันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายน สี่ แปด ห้าเดือนแล้วครับ ซึ่งผมไปทวงเงินหลายรอบแล้ว บอกว่าบ่ได้ เอ่อ รอบที่แล้วทวงบอกว่า ไปแก้งานงานไม่ผ่าน ไป เอ่อ ระบบฝาร่องฝาปิดร่องระบายน้ำ บอกว่าแก้บ่ผ่านไปแก้เลย ผมก็เลยให้โอกาสไปอีกสองเดือนครับ เขาบอกว่าประมาณไม่ถึงเดือนหรอกเดี๋ยวผ่านเดี๋ยวจะโทรแจ้ง ตอนนี้ก็ห้าเดือนกว่าแล้วครับ ห้าเดือนกว่าแล้ว กะบ่เคยโทรมาแจ้งมาหยัง มีแต่ให้เราตามเราหยังครับ จักค่าลูกน้องค่าเทรลเลอร์ค่าหยังค่าแมคโครเราขนไป ค้างตอนนี้ค้างอยู่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ที่จริงก็เป็นเงิน ห้าหมื่นห้าพัน ครับ แต่ว่าผมก็รำคาญผมก็ลดเอานะ ลดไป หกพัน ก็คือเอาง่ายๆว่า ยอดบ่ตรงกัน ว่าผมก็ตัดรำคาญไปเลย เพราะว่ามันคิดว่ากำขี้ดีกว่ากำตดไหม อันนี้ก็นี่ครับเห็นงานหจก.เด้อ อันนี้หจก.ไปถามอีกคนนึง เดี๋ยวจะโทรไปถามผู้รับเหมาเด้อ เขาสิว่าจั่งใด เดี๋ยวจะฟังนำกัน เดี๋ยวเขาสิเจ้าเล่ห์ว่าจั่งใด อันนี้อดีตเคยเป็นสจนะครับ นี่ฟังเด้อ นี่ อยู่ประโคนชัยครับ เขาสิว่าจั่งใดเนาะ นี่ ดีบ่ดีบ่รับ อืมไม่รับสาย
ดรเจี๊ยบ ชินนท์
ไม่รับ นี่ครับคือความเบื่อหน่าย เนี่ยพอเราโทรไปทวงเงินบ่เคยรับ เดี๋ยวโทรไปอีกรอบ ตอนตามมาเราไปเฮ็ดงาน โอ้ย จนสิกราบสิไหว้เรา หารถไปเฮ็ดงานให้บ่ได้ เฮ็ดนิสัยจั่งซี้ก็คือวุ่นวายครับ อันนี้ก็ผมก็เบื่อหน่ายกันครับ นี่ล่ะงาน งานเป็นจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดงานถมที่ชาวบ้านก็เซ็น บางหนึ่งก็ขึ้นศาล ไม่รับสาย นี่ฮู้ว่าเราโทรไปทวงหนี้ครับ ไม่รับ เอาเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งครับ ตอนอยากให้เราไปทำจนสิกราบเรา เจ็ดสิบปีกว่าแล้วครับ เจ็ดสิบสี่ โทรกลับมาครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างป๋า นานแล้วนะนี่
นอนเมานอนหลับเลยถึงมาเอาสองสายแต่รับเนี่ย
เอา เอายังไง ให้ไปเบิกตังค์เลยไหม
เออ
มันเหลืออะไรอีก
ไหน
มันเหลืออะไรอีก มันเสร็จยังงานอ่ะ
งานเสร็จแล้วเบิกมาเรียบร้อยแล้ว
ผมต้องไปเบิกกับเสี่ยจ้อนเลยไหมนี่
มามายังยังไม่ต้องไปเบิกเดี๋ยวให้ป๋าทำเออเมื่อวันพุธเสร็จก่อนแล้วจะเบิกเงินล่วงหน้าเอาไปให้เธอ
เบิกเงินอะไรล่วงหน้า
เพราะสตางค์ไม่พอนะเอามันถูกปรับตั้งสี่ห้าหมื่นบาท
เออ แล้วไง
เพราะว่าแก้แล้วแก้อีกนะลูก
อ้าว
เลยเงินไม่พอ
เงินไม่พอมันก็ส่วนไม่พอดิ ผมก็ต้องเบิกกับเสี่ยจ้อนได้เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกันน่ะ ขอแค่ว่างานจบ
ไม่ โอ้งานโอ้ถ้าโอ้ถ้าพี่กันไม่ได้หรอกว่างานขาดทุนตั้งสี่หมื่นบาทก็เราให้ป๋าทำสัญญาตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วก็จะเบิกเบิกเงินล่วงหน้าก่อนเอาไปให้เธออย่างนี้น่ะ
โอ้ ทำไมเอาเปรียบผมแท
ไปพูดอย่างนั้นพูด้ ไม่ได้เอาเปรียบไปโต๊ะโอ้กันไป
อืม
โน่
โอ้ย
ตะนิ่มว่ะ
ฮะ
ตะนิ่ม
นิ่ม
ตะนิ่มแหม
โอ้ละอัดคลิปเลยนะ
เอ้ย
เป็นจะไดมาตั้งแต่นั้นแต่พุ่นน่ะ
บ่บ่ทันได้
อ่ะแกวางเลย
เอ้า เงินขาดทุนเนาะ งานขาดทุนห้าหมื่น เอ้า บ่รับอีก อืม บ่รับสาย มันบ่ได้
จัดเลยไหมครับ จัดเลยไหม
มันบ่ได้เกี่ยวกันเลยนี่
งานขาดทุน
เออ
แล้วว่าไอ้ใจายเฮาเอ้าไอ้แก้วว่าแบบนี้ได้อยู่นะ
อืม อืม เอ้าตัดสาย มันไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนพาไปไปวะ
อืม มา แหเสียจอนเลยเนาะ
อืม
ถ่ายคลิปเลยเหรอ
อืมนี่ตัดสายครับเรียบร้อยครับบ่รู้เรื่องครับสรุปว่า นี่ครับ มีลูกบ่ลูกมีหลานบอกหลานครับ <laughs> มันเกี่ยวยังกันงานขาดทุนขาดทุนไปห้าหมื่นเพิ่นว่าถือเขาปรับ
ก็เรื่องของคุณว่ะ
เฮ็ดงานล่าช้าครับงานคุณไม่ได้แบบเองครับ
เออ
เฮ็ดฝาระบายน้ำน่ะเฮ็ดบ่ได้แบบ ไปแก้ให้เขาขาดทุน เราไม่ได้เกี่ยวด้วยครับ ผมแค่มีหน้าที่โม้ปูนไปเทร่องระบายน้ำ
ก็คุณจ้างผมมั่วคุณไม่ได้จ้างผมวางแบบอะ
แค่นั้นเองครับ อืม ผมจ้างเป็นเขาจ้างผมเป็นเที่ยวเป็นเที่ยวครับ
ถูกปะ
นี่ครับนี่ใส่คนครับกะเว้าสู่ฟังเนาะนี่ มันจะเป็นจังซี่แหละ ถ้าต้องเจออะไรเยอะ กะ
แกสันผมจะจอดบ่
<laughs> บ่ได้รวยบ่ได้หยังดอก เอฟ ซี เอ้ยถมดินก็ถือโกงเอ้ยงานโม้ปูนก็ถือโกง
บ่แม่นบ่แม่นว่าบ่รับงานเด้ผมเบื่อ
เบื่อหน่ายนี่ครับเดี๋ยวเราต้องจ่ายค่าลูกน้องค่ารถค่าเทรลเลอร์ค่าหยังอีก
เอาดีขึ้นอยู่ได้บ่
นี่ครับบ่ได้ครับ เอ้า เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับเดี๋ยวก็ ต้องไปบุกที่หจก.เลยครับอันนี้เพราะว่า ผู้รับเหมา ก็อ้างว่างานขาดทุน แล้วก็สิบ่จ่ายเงินเฮาสิมาบอกว่า รอประมูลงานตัวหน้าแล้วเบิกเงินล่วงหน้าสิมาจ่ายเฮามันบอกได้จังได๋จังซี่ มันบ่เกี่ยวกัน เพราะว่าคุยกับหจก.หจก.ว่า เดี๋ยวผมจะกักเงินส่วนของคุณไว้ให้ กะรอเบิ่งครับ
มิดซีรี
อืมเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับม่วนๆครับสบายดี